สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมคานเองครับ ในคลิปนี้เราจะมาสรุปการอัปเดต patch 3.1 ของเกม Genshin Impact กันนะครับ ว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง การอัปเดตแรกนะครับ จะมีพื้นที่ใหม่เข้ามา ซึ่งจะเป็นพื้นที่ทะเลทรายนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตบอสใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายนะครับ การอัปเดตต่อมาทางเกมเนี่ยจะมีการเอาตัวละครใหม่เข้ามาในเกม 3 ตัวละครนะครับ ก็จะเป็นตัวของไซโน่ตัวละครหอกธาตุไฟฟ้า 5 ดาวนะครับ แล้วก็ตัวของน้องนิลูตัวละครดาบเล็กธาตุน้ำ 5 ดาวเหมือนกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของน้องแคนเดสเป็นตัวละครถือหอกธาตุน้ำ 4 ดาวนะครับ ซึ่งตัวของน้องแคนเดสเนี่ยหลังจากจบ patch 3.1 จะไปเป็นของรางวัลใน Abyss ชั้น 4 ห้อง 3 นะครับ เหมือนกับเชฟหมีนะครับ ตู้ตัวละครใน patch 3.1 ครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นตัวของไซโน่กับเวนตินะครับ ครึ่งหลังจะเป็นตัวของน้องนิลูกับอัลเบโด แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตอาวุธใหม่เข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นอาวุธ 5 ดาว 2 ชิ้นก็คือตัวของหอก Staff of the Scarlet Sand แล้วก็ดาบเล็ก Key of Carnisus นะครับ ส่วน 4 ดาวเนี่ยก็มีอัปเดตมาเช่นกันครับ จะเป็นตัวของ Shifos Moonlight เป็นดาบเล็กนะครับ Mahara Aquamarine เป็นดาบใหญ่ Wandering Even Star เป็นสื่อเวท แล้วก็สุดท้ายนะครับ Shifting Blade เป็นหอกนะครับ ซึ่งตัวของ Shifting Wind Blade เนี่ยจะแจกในกิจกรรมหลักของเกมนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยทางเกมยังได้มีการอัปเดตเควสเทพเจ้าเข้ามาทั้งหมด 2 บทด้วยกันนะครับ นั่นคือบท 3 กับบท 4 ซึ่งในเรื่องของทั้งบท 3 และบท 4 เนี่ยจะมีการกล่าวถึง Scarlet King แล้วก็ตัวละครจากกลุ่มฟาทุยจะเข้ามามีบทบาทด้วยนะครับ ก็คือตัวของ Dr. Ray หรือว่า The Doctor แล้วก็ตัวของน้องละมุดนั่นเอง และนอกจากเควสเทพเจ้าแล้วเนี่ยก็จะมีเควสตำนานของตัวละครอย่างไซโนแล้วก็นิลูอัปเดตมาให้เราได้เข้าไปเล่นกันด้วยนะครับ
Life for the desert dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago. Feelings of desperation are widespread.
Traitors are what us followers of the Scarlet King despise the most.
One of us could be secretly revealing our whereabouts to the Akademiya.
Answer me this. Did the sages share any information about their project with you?
We're cheap labor, like livestock, but easier to control. Nothing more.
<laughs> My experiment is a success. And now it seems they can no longer hold back their sheer adoration.
There is no need to fear. The pain will be brief. Your era is coming to an end.
กิจกรรมของ patch 3.1 นะครับ กิจกรรมหลักเนี่ยจะอยู่ที่เมืองมอนสแตดนะครับ เป็นเทศกาลเกี่ยวกับการเชิญเทพลมลงมาดื่มเหล้านะครับ และเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะทำให้เราได้รู้จักกับตัวของน้องเรเซอร์มากขึ้นด้วย ซึ่งกิจกรรมหลักของเกมเนี่ยจะชื่อว่า Of Barret and Brew นะครับ ในกิจกรรมหลักเนี่ยจะมี 4 กิจกรรมย่อยให้เราได้ไปเล่นนะครับ ประกอบไปด้วยการตีหมู ตีมอน แล้วก็อันที่3เนี่ยผมค่อนข้างสนใจเลยนะครับ ก็คือเขาจะให้เรามาบริหารเงินการลงทุนนะครับ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นกิจกรรมตามหากล่องตาม map ของเมืองมอนสแตดแล้วก็เอามารวมกันเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ กิจกรรมย่อยของ patch 3.1 นะครับ จะมีทั้งหมด 3 กิจกรรมย่อยด้วยกัน กิจกรรมแรกเนี่ยจะชื่อว่าฮาคุนินอิกินะครับ จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการตีมอน กิจกรรมอันที่2นะครับจะชื่อว่า Winchester เป็นกิจกรรมเก็บเหรียญตีมอนครับ สุดท้ายนะครับ กิจกรรมที่ 3 จะชื่อว่า Star Seeker Soldier เป็นกิจกรรมตามหาของตาม map ครับ แล้วก็กิจกรรมครบรอบ 1 ปีนะครับ ทางเกม Genshin Impact เนี่ยจะมีการแจกตัวของเม็ด Gacha เม็ดรุ้งนะครับ 10 เม็ด แล้วก็ 1,600 Primo Gem แล้วก็จะมีแจกสัตว์เลี้ยง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีของอัพตัวละครเล็กๆน้อยๆให้เรานะครับแล้วก็จะมีตัวของเรซินที่เป็นพระจันทร์อีก 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งอัปเดตนะครับจะเป็นอัปเดตในอนาคตน่าจะมาใน patch 3.3 นะครับก็คือทางเกม Genshin Impact เนี่ยเขาได้มีการพัฒนาการ์ดเกมขึ้นมานะครับซึ่งเขาจะให้เราได้เข้ามาเล่นในเกมเลยนะครับจะมีทั้งแบบ PVE แล้วก็ PVP นะครับซึ่งแบบ PVE เนี่ยเมื่อเราเล่นจบแล้วเราจะได้ของรางวัลแต่ว่าแบบ PVP เราจะไม่ได้ของรางวัลนะครับสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนสนุกๆได้ครับ อันต่อมานะครับไม่ใช่การอัปเดตเกมนะครับแต่ว่าทางมิโฮโยเนี่ยได้ประกาศโปรเจกต์ใหม่ออกมานั่นก็คือการทำอนิเมะซีรีส์นะครับซึ่งสตูดิโอที่ได้งานนี้ไปทำเนี่ยก็เป็นสตูดิโออย่าง Ufotable นะครับซึ่งตัวสตูดิโออย่าง Ufotable เนี่ยเขาก็มีงานที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Fate หรือว่าคิเมซุโนะยายบะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสรุปอัปเดต patch 3.1 ของเกม Genshin Impact ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ